อ่ะก่อนอื่นค่ะพี่แม่ได้เริ่มเนาะบวงสรวงเปิดซีรีส์วันนี้เป็นยังไงบ้างตื่นเต้น
น้ำเลยเยอะใส่ผมแป๊บนึง
โอเค น้ำจาก UFO หนู
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
เอา
เธอได้รับพรละเรื่องนี้ได้รับพรละ
ไม่เอเลี่ยนส่งพลังมา
ไม่ตอนแรกคิดว่ากลัวเป็นขี้นกก็เลยแบบ
เอเลี่ยนส่งพลังมา
โอเคโอเค ต่อครับ
แกเราเปิดด้วยความตลกเลย
มันมาจังหวะพอดีเลยเมื่อกี้
แต่ว่าเนาะ ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเพราะว่าเป็นการแบบทำงานกับ บริษัทต่างชาติ
ยากไหม
แต่ว่าบวงสรวงแบบไทยสุด
งงไหม
ๆเขางงเขาถามเราตลอดเวลาว่าอันนี้ทำอะไรอยู่ครับอันนี้ทำอะไรอยู่คะ
การทำงานยากไหมพี่การ
เรื่องนี้ก็คิดว่าทำงานยาก แต่ว่าต้องแบบจัดสรรดีๆแล้วก็ manage ดีๆอ่ะมากๆอย่างเช่นในกองถ้ามีคนจีนต้องมีล่ามด้วยประมาณ2คนอะไรเงี้ยเพื่อแบบสื่อสารกัน เนาะแล้วก็ จริงๆเรื่องนี้มันเป็นความยากมันอยู่ที่ว่าเรา จะเอานักแสดงไปถ่ายที่จีน ด้วยเพราะว่าจะมี พลังภายในวิทยายุทธ
ไม่บอกเลยเหรอ
บอกเลย
หน้างี้หน้าแบบเอ้า
<laughs> มันเป็นกิมมิคอยู่ละ
นึกว่าแบบค่อยนึกว่าแบบจะให้ทุกคนแบบติดตามดูอะไรอย่างนี้
มันต้องบอกเลย
อ้าวงั้นไม่บอกดีกว่า
ไม่ทันแล้ว
โอเค
ไม่ทันแล้วครับ
บอกกิมมิกนิดหน่อย
กิมมิคนิดหน่อยแล้วก็มีความใส่จริงๆบทอะค่ะมันมาจากนิยายจีนแล้วก็เขาเอาไปทำเป็นละครวิทยุจีน แล้วเขาก็เลยเอาอันเนี้ยมาทำเป็นนิยายอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นอะบทก็มาจากจีนเลยแล้วเราก็ให้ทีมบทเราแปล อีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องปรับวัฒนธรรมต่างๆให้เข้ากับไทย ด้วยแต่ก็ จะต้องมีพวกกำลังภายในที่แบบแต่งตัวเป็นจีนแล้วก็ไปถ่ายที่เมืองจีนที่เป็นแหล่งถ่ายวิทยายุทธเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องปรึกษากับฝั่งนู้นดีๆความยากน่าจะประมาณนี้
แสดงว่าเราทุ่มเงินก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะเพราะดูจาก part การร่วมมือกับ
ใช่จริงๆโปรเจกต์นี้แบบเตรียมตัวกันมาแบบ 3-4 เดือนแล้วแล้วก็แบบเงียบเลยแต่ว่ามัน
เงียบกริบ
เงียบเกิน เงียบเกินแก
กลัวทุกคนรู้ก่อนตอนแรกเราก็แบบ แอบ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 มันอย่างยาวนานย่องย่องอยู่
แล้วเราแอบได้ไหม
ก็แอบได้อยู่นะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ต่อครับต่อ
แล้วอย่างนี้ความพิเศษจะยังไงบ้าง
ความพิเศษก็คือเอาจริงๆตอนนี้เรามี3คู่เนาะแต่ละคู่อะแทบจะแตกต่างกันเลย โดยสิ้นเชิง สิ้นเชิงไหมสิ้นค่ะสิ้นเชิง เนาะ ก็น่ารักดีอย่างคู่ ฝั่งนี้ มันเล่าได้แค่ไหนก็ไม่รู้คุณแม่
นิดนึงนิดนึง
จิมจี๊บจิบจี๊บเนาะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็นนักเขียนนิยาย ทั้งหมดเป็นกลุ่มนักเขียนนิยาย แต่ละคนก็จะเป็นเทพการเขียนนิยายแบบคนละ part กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบของคุณติวเตอร์เนี่ยเขาจะเป็นแบบคือถ้าในจีนเขาจะเรียกว่านี่เทพเนี่ยเป็นเทพเป็นเทพในแต่ละสายการเขียนนิยาย ส่วนติวเตอร์ชื่อชาญ จะเป็นมหาเทพ ที่เขียนได้ทุกแบบทุก part อย่างเงี้ยก็จะเป็นมหาเทพ
มหาเทพสื่อเอ้ย
บอกเขาไปเลย
บอกเลยไม่คือทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะมีอยู่ในนิยาย
ทุกคนรู้จริงไหม
ใช่ไหม
อ๋อโอเค
ทำไมมันถึงเป็นที่มาของเกมรักใต้บรรทัดใช่ไหม
ก็คือ ชื่อมันคือรักใต้บรรทัด แต่จริงๆในจีนอ่ะจะชื่อประมาณว่าสงคราม นักเขียนอะไรแบบเนี้ยพอมาในไทยอ่ะเราก็รู้สึกว่าเอออยากให้มันละมุนละม่อมลงอะไรเงี้ยก็คุยกับทุกคนว่าโอเคนั้นตอนแรกมาอันแรกก่อนคนงงแล้วสรุปชื่ออะไร เพราะว่าชื่อแรกมันคือเกมรักใต้บรรทัด พอมาจริง ๆ คือรักใต้บรรทัด เอาเกมออกเดี๋ยวมันสนุกเกินเข้าใจไหม ก็คือโอเครักใต้บรรทัดจะได้ดูอบอุ่นอย่างนี้
แล้วกับทำงานน้องๆทั้งสามคู่อะคะแล้วก็คนอื่นๆด้วยเป็นยังไงบ้างการยากง่ายยังไงบ้างในแต่ละ part
ยากง่ายยังไง
อ่ะ part
ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าน้องก็ไม่ดื้อ จริง
ไม่ดื้อจริงๆนะ
ๆจริงๆแต่ก็เห็นหน้าค่าตามมาแล้วก็ได้ร่วมงานกันแล้วอย่าง TutorYim กับมาร์คเจมอย่างเงี้ยก็ได้ร่วมงานแล้วก็มีน้องคนอื่นๆ ที่แบบได้ร่วมงานเพิ่มเข้ามา แล้วก็ ก็ว่ายากสุดก็คือน่าจะเป็นการทำงานร่วมกับนักแสดงจีน แหละ เพราะว่าเขาจะต้องพูดไทย ก็จะสำเนียงเขาก็จะน่ารัก
หมายถึงว่าในเรื่องใช่ไหมคะต้องพูดไทย
ในเรื่องต้องพูดไทยด้วย เขาก็จะต้องมานั่งคิดว่าสิ่งที่นักแสดงไทยพูดไปแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยลองสัมภาษณ์เขาไหมคะ อ่ะลองดู
ให้ทักทายเป็นแฟนคลับไทย
ทักทายกันก่อน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเซลครับ
อีกคนอยู่ฝั่งโน้นค่ะ มีอีก
โต๊ะ
แปลให้หน่อย แปลให้หน่อยเพื่อน
สวัสดีครับ
Yeah. What's your name?
ชื่อโคนัน น่ารักไหมล่ะ ก็คือจริงๆเขาไม่ได้ชื่อนี้หรอก แต่พอมาชื่อไทยเราเพื่อการเรียกง่ายของดิฉันเขาก็เลยชื่อเซลกับโคนัน
อยากให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะค่ะว่าเล่นเป็นอะไรบ้าง
อ่ะมาแม่ เอาใครก่อนอ่ะน้องยิม
ครับ
เขารู้จักเราน้อยสุดป่ะ
ใช่เราเป็นใคร
ครับ สวัสดีครับ ผมยิมปริญญากรนะครับ รับบทเป็นอบอุ่นนะครับในเรื่องเนี่ยผมก็จะเป็นโหความจริงเรียกว่าเป็น ผ่านศึกหนักมาเหมือนกันในเรื่อง จนได้แบบมาอยู่ในแก๊งนี้ที่แบบเป็นนักเขียน
อืม
แต่อยากให้รอติดตามดูมากกว่า เพราะว่ามัน มีหลายซีนหลายฉากเยอะแยะมากทำให้แบบผมเนี่ยตกอัพ แล้วก็ผมเนี่ยค่อยๆเติบโตอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม TutorKrp นะครับ ก็รับบทเป็นชาญนะครับ ก็ ชาญก็เป็นเหมือนนักเขียนนิยายอันดับหนึ่งของเว็บไซต์ YS ครับผมซึ่ง แล้วก็ นามปากกาของชาญก็คือสื่อเอเย่ครับ ซึ่งเป็นแบบเป็นนักเขียนนิยายที่แบบค่อนข้างแบบเก่งมากๆเพราะว่าเขียนนิยายได้แบบทุกแนวเลยครับผมแล้วก็ เป็นคนที่แบบมีความสามารถด้วยแบบด้าน ทางการทำธุรกิจอะไรแบบนี้ก็คือเก่งทุกด้านเลยครับผม
แกเขาก็ชมตัวเองเกิน
นี่ชมชาญ
อ๋อชมชาญโอเค อ่ะพี่มาก่อนค่ะ
ครับผมชื่อมาร์คนะครับผมในเรื่องรับบทเป็นพี่พายครับพี่พายในเรื่องจะเป็นหัวหน้าบรรณาธิการครับ character ของพี่พายก็จะ อ่ะ ดุ แล้วก็ดุเลย ซึ่งต่างจาก character ตัวจริงมากครับ
ยังไง
ไม่รู้ไปดูในเรื่องเอานะครับผมก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็ จะมีความดุนิดนึง ซึ่งต้องไปดูว่ามันดุขั้นไหน พี่มาร์คก็นึกภาพจินตนาการความดุไม่ออกเหมือนกันครับผมต้องรอดูนะครับ
ไม่น่านิดนะ
ฮะ
อย่า
ไม่น่านิด
อ๋อครับผมงั้น ผมครับ สวัสดีครับผมเจมส์ครับ ก็รับบทเป็นโอโซนครับ ก็เป็น นักเขียนแบบว่า นักเขียนหน้าใหม่ไฟแรงครับ ก็เป็นหนึ่งในมหาเทพของ YS เหมือนกันครับ
แต่เขาเริ่มเก็บข้อมูลละ มีคำว่า YS ออกมา มีคำว่า
สัมภาษณ์ทุกคน
ไปเลยอ่ะมาคู่นี้
สวัสดีครับชื่อ focuspoonyavee ครับรับบทเป็นจริงจัง เอ้า ก็อ๋อก็ตามชื่อตัวละครเลยครับก็เป็นแบบว่าคนจริงจังแล้วก็บอกว่าพวกเราจะพิเศษกว่าผู้อื่นที่แบบว่าที่ setting ก็เจอกันได้ที่ไหน
อืม
ครับ
รอดูเอา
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 ก็ผมนะครับ
เสียงดังขึ้นหน่อยครับ
ครับผม ผมวิลลี่อนาวิลเทวัฒน์นะครับ ก็รับบทเป็นซินครับ มาจากชื่อจีนว่าซินเย่ครับ ก็เป็นหนึ่งในเทพ จริงแล้วเทพเนี่ยจะมีไม่บอกจำนวนดีกว่าว่าเทพมีกี่คนให้ไปรอติดตาม แต่ว่าผมเป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ในเรื่องจะมีนามปากกาว่าจิ้งจอกขี้เซาครับ ก็จะคู่กับ โฟกัสนะครับในเรื่องก็ชื่อจริงจังครับ ก็จะไปเจอกันสถานที่ที่หนึ่งที่เรายังบอกไม่ได้ว่าเป็นที่ไหนให้ไปติดตาม ซีรีส์นะครับ
สาวคนเดียวเลยค่ะ
ผู้กำกับคอยฟัง
สวัสดีค่ะโฟนะคะสุจิมาก่อเกียรติวันนี้ค่ะ ในเรื่องก็รับบทเป็นน้ำเย็นค่ะ เป็นบรรณาธิการของเขาค่ะ
บรรณาธิการ
ของผม spoil แค่นี้เลยครับ บอสใหญ่
สวัสดีครับ ชื่อมินนะครับเล่นเป็นมินเหมือนกันนะเป็นเพื่อนของน้องเจมส์ครับ
ชื่อมีนเป็นเพื่อนของโอโซน ถ้ามีนมินน่ะเป็นเพื่อนของเจม แล้วมินก็เป็นเพื่อนของโอโซนด้วยค่ะเนาะ
ครับสวัสดีครับชื่อวินนี่นะครับ รับบทในเรื่องเป็นวินเป็นเลขาธิการของคุณชาญครับ
哦，สวัสดีครับ我在剧里面饰演阿 King，然后
อันนี้ก็คือชื่อในบทในเรื่องชื่ออาคินนะคะ
然后我在剧里面可能是tutor ชาน的合作伙伴，然后发现他跟阿问中间有一些火花，我然后找机会推进催化。
เป็นเพื่อนกับของชาญนะคะแล้วก็เห็นว่าชาญกับก็คือเป็นซีพีกันเขาก็จะเป็นเพื่อนคนที่คอยผลักดัน
หมดแล้ว
หมดแล้วนี่กำลังจะพูดเลยว่าเดี๋ยว
เป็นภาษาจีนก็ยัง spoil ได้เลิศสุด
เรียกว่าเขาเป็นเพื่อนของอาคินเพื่อนสนิท
ไม่เพื่อนของชาญ
ใช่ใช่ใช่เขาชื่ออาคินเป็นเพื่อนของชาญ
ครับเพื่อนสนิทกันครับ
เปิด
สวัสดีครับผมเปอร์นะครับชัยอนันต์ครับผมก็รับบทเป็นอินทัศก็คือตัวร้ายนี่แหละ ยังไม่บอกว่าจะเป็นยังไงรอดูกันนะครับ
แกเปิดตัวแบบแรงเลยอะแกเป็นตัวร้าย
ตัวร้ายที่รักเธอหรือเปล่า
อะไรเอ่ย
โอเค
ก็นี้แหละเอาจริงๆมีหมดยังเพื่อนโคนัน
大家好，我在剧里面呢饰演的是然后呢，他是一个比较成熟稳重老干部的一个形象。我的剧里面的台词不算很多，但每一句话都很精准的这么一个人物形象，希望大家可以期待一下我的表演，谢谢。
ก็คือเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะมีวุฒิภาวะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมั่นคงถึงบทพูดจะไม่ค่อยเยอะเนี่ยแต่ว่าคำพูดออกไปจะมีความชัดเจนนะครับ แล้วก็หนักแน่น
สุดท้ายแล้วค่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าทำไมแบบคุณผู้ชมไม่ควรพลาดอ่ะเจอสัปดาห์ที่แล้วเริ่มเลย
ครับ จากที่ผมได้อ่านบทมาค่อนข้างเห็นเหตุการณ์แล้วก็เห็นไทม์ไลน์ทุกอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่า ซึ่งค่อนข้างทำงานกันหมายถึงว่าฝั่งเราค่อนข้างทำงานกันหนักมากจริงๆเพราะว่ามันมีหลาย part มากๆในซีรีส์เรื่องนี้ แต่ว่าก็ตั้งใจทำมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดคนดูได้ดูไปมันจะมี มันจะมีหลายภาพมากๆ แล้วก็ทุกคนก็จะสนุกตามเรื่องราวในซีรีส์ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็มีเรื่องราวหลายหลายเรื่องมากที่ทำให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ได้รับชมแล้วก็สนุกกับมันครับเพราะว่ามีหลายฉากมากๆจริง อีกอย่างหนึ่งนะครับ มี ที่ไปถ่ายที่จีนนะอยากให้ลองติดตามดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นครั้งแรกของเราที่ได้ไปถ่ายแบบที่เมืองจีนแบบเป็นสถานที่แบบยิ่งใหญ่เหมือนกันครับ แล้วก็เราอาจจะต้องแบบหลายฉากมากจริงๆครับ ผมสนุกเลยฮะ
ครับ
อยากพูดฮะแต่ผมอยากพูดแต่ มันสนุกมากๆครับ
ได้ดูไม่ได้อ่ะฉันไม่เคยพูดเลย
ผมมีฉากดึงดาบอะครับ
ยังไงนะ
มีดึงกับติวเตอร์ครับ มีดึงกับชา
จริงหรือเปล่า ผมมีเหาะครับผม
ใช่
ผมบินได้
แกก็อย่าพูด
ใช่แล้วก็อย่า ฉันแบบให้ดึงดาบเฉยๆแล้วนะฉากแค่ดึงดาบฮะดึงดาบเป็นแบบฉากจีนที่เราต้องดึงดาบ
อ่า ครับ
แค่นี้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขาอะไรนะคะ อะไรนะคะ ขั้นตอนเหรอคะ ตอนนี้ถึงขั้นที่จะน่าจะไม่ได้น่าจะค่ะ เปิดกองพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่
เปิดกองพรุ่งนี้ก็มีการเตรียมตัวแต่ว่า พรุ่งนี้เป็นการเปิดกองคิวแรก
ใช่ เดี๋ยวก็ลองรอฝากตามแฮชแท็กในพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ Q1 ครับกับรักใต้บรรทัดนะครับ
โอเค